AI จะทำการคำนวณเลยครับว่าในรูปมีกี่คนที่เห็นตัวบุคคลนะครับ เราจะลบก็กดลบได้เลยครับ เลือกแล้วเราก็กดลบครับ นี่แล้วก็ลบปึ๊บ สวัสดีครับ ณ ตอนนี้ใกล้ถึงวันที่พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือกฎหมาย PDPA จะใช้งานในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว เวลาเราไปถ่ายภาพเจอผู้คนและเราอยากจะลบผู้คนออก สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่คุณใช้งานสมาร์ทโฟน Xiaomi ที่มาพร้อมกับ MIUI 13 ครับ ไปรับชมวิธีการลบผู้คนออกจากภาพถ่ายที่เราถ่ายด้วยสมาร์ทโฟน Xiaomi กันครับ ไป เรามาดูขั้นตอนง่ายๆในการลบผู้คนออกจากภาพถ่ายของเรากันนะครับ ผ่านสมาร์ทโฟนจาก Xiaomi อันดับแรกนะครับ เพียงแค่เราเปิดเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน Gallery จากทาง Xiaomi นะครับ แล้วเราเลือกรูปภาพที่เราต้องการเลย หลังจากที่เราเลือกรูปภาพนะครับ เราก็กด edit ที่รูปครับ กด edit ที่รูปมันจะมีหนึ่งเครื่องมือมาให้เราครับ นั่นก็คือ erase ครับ หรือก็คือการลบนั่นเอง กดเข้าไปมันจะมีฟังก์ชันให้เราเลือกเพิ่มเติมครับ ว่าจะลบแบบ manual เองหรือเปล่า หรือว่าจะลบลายเส้น หรือว่าจะลบผู้คนนะครับ เอาแบบง่ายที่สุดนะครับ เลือกเป็นลบผู้คนครับ AI เขาก็จะทำการประมวลผลเองครับว่าในรูปมีกี่คนนะครับ แล้วเราก็กดลบตามที่เราต้องการได้เลยครับ delete ซะ ปึ๊บพอเราลบนะครับ AI ก็จะจัดการฉากหลังให้เราเรียบร้อยเลยครับ ให้มันเนียนตาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเรียบเนียนไปกับท้องทะเล เอ้ยท้องคลองพูดผิดครับ แล้วเราก็กด save นะครับปึ๊บ เท่านี้เราก็ได้รูปแล้วครับ โดยที่ไม่มีผู้คนคนอื่นในรูปให้เราเห็นเลย หรือถ้าเกิดว่าเราเจอในจังหวะที่advance กว่านั้นนะครับ ที่คนเยอะจริง ๆนะครับ มาอย่างเช่นรูปนี้นะครับ จะมีคนมุงหลายจุดเลยนะครับ มันสามารถลบได้ไหม Xiaomi นะครับ สามารถลบได้นะครับ เพียงเรากด edit แล้วก็เลือกอันเดิมครับ erase แล้วก็เลือกผู้คนครับ AI จะทำการคำนวณเลยครับว่าในรูปมีกี่คนที่เห็นตัวบุคคลนะครับ แล้วเราก็เลือกครับอย่างเช่น น้าคนที่ปิ้งไก่ย่างอยู่ เราจะลบก็กดลบได้เลยครับปึ๊บนี่ฉากก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำให้เราตามโทนด้านหลังให้เราเรียบร้อยเลยครับ หรือว่าจะเป็นพี่ที่มาซื้อส้มตำไก่ย่างนะครับ เลือกแล้วเราก็กดลบครับ เท่านี้เองครับ หรือถ้าเกิดว่า advance กว่านั้นที่จุดเล็ก ๆ นะครับ อย่างเช่นผมอยากจะไปลบ พี่ที่ขี่มอไซค์อยู่นะครับ ผมเลือกครับ นี่แล้วก็ลบปึ๊บขนาดไกลขนาดนี้นะครับ AI ของ Xiaomi เขาก็ยังเห็นนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นคนที่กำลังเดินกดลบ แฮหรือพี่ตรงนี้กดลบรูปที่เราได้นะครับ เรียกได้ว่าลบแบบสวยงามกำลังดีเลยครับ เท่านี้ก็ไม่ต้องหวั่นครับว่าเราจะไปถ่ายรูปแล้วไม่happy นะครับ เราก็ยังสามารถถ่ายรูปลบผู้คนออกได้ แล้วก็เอามาลงโพสต์แชร์โดยที่เราไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะผิดกฎหมายหรือว่าทำให้เกิดเสียสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับ เท่านี้เราก็จะอยู่ได้อย่าง happy กับสมาร์ทโฟนจาก Xiaomi นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปตัวช่วยในการจัดการลบผู้คนออกจากภาพถ่ายของเราจากสมาร์ทโฟน Xiaomi ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ